สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องดูดควันรุ่น 150 และ 180 เซนติเมตรกันค่ะ ทั้ง 2 รุ่นมีความแตกต่าง และเหมาะสมกับการใช้งานแบบไหนเรามาดูกันค่ะ การใช้งานของเครื่องดูดควันรุ่น 150 ปุ่มแรกนะคะ เป็นปุ่ม power ค่ะ ปุ่มที่ 2 เป็นปุ่มไฟ LED ค่ะ ปุ่มที่ 3 เป็นปุ่มแรงลมระดับ 1 ค่ะ แล้วก็ปุ่มที่ 4 เป็นแรงลมระดับที่ 2 ค่ะ ตัวฝาชีนะคะ ผลิตจากสแตนเลสเกรด304 ค่ะ ตัวมอเตอร์กำลังแรงดูดอยู่ที่ 1,500 วัตต์ค่ะ มากกว่าท้องตลาดถึง 2 เท่าค่ะ
เครื่องดูดควันรุ่น 150 เซนติเมตรเหมาะสำหรับหน้าเตาที่มีความยาวไม่เกิน 150 เซนติเมตรค่ะ
การใช้งานของเครื่องดูดควันรุ่น 180 ปุ่มแรกนะคะ เป็นปุ่ม power ปุ่มที่ 2 เป็นปุ่มไฟ LED ค่ะ ปุ่มที่ 3 เป็นปุ่มแรงลมระดับ 1 ค่ะ แล้วก็ปุ่มที่ 4 เป็นแรงลมระดับที่ 2 ค่ะ ตัวฝาชีรุ่น 180 นะคะ ผลิตจากสแตนเลสเกรด304 ค่ะ ตัว blower กำลังแรงดูดอยู่ที่ 1,500 วัตต์ค่ะ แยกการทำงานเป็นอิสระทั้งสองฝั่งค่ะ
เครื่องดูดควันรุ่น 180 เซนติเมตรเหมาะสำหรับหน้าเตาที่มีความยาวไม่เกิน 180 เซนติเมตรค่ะ
ติดตั้งง่ายติดตั้งเองได้ เรามีอุปกรณ์ติดตั้งแถมอยู่ในเซตรวมมูลค่ากว่า 2,500 บาทค่ะ และที่สำคัญนะคะ เครื่องดูดควันของเรามีการ custom ดัดแปลงฝาชี สามารถนำเอาตัว blower ถอมาล้างทำความสะอาดได้ง่าย สามารถล้างเองได้ไม่ต้องรอช่างค่ะสำหรับท่านใดต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ